ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาออกของ Zill นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือฟาร์มเพิ่มพลังเวทนะครับ แล้วก็รองเท้าเกาะเวทนะเจาะเกาะเวทแล้วก็ ความเร็วเสียหายไอ้ไม่ใช่ความเสียหายวงกว้างอะไรนั่นแหละ แล้วก็เพิ่มพลังเวทนะ แล้วก็ น่าจะเป็นไอ้ขวัญนั่นไงไหนล่ะ ไหนวะ ใช่อมตะไปก่อนนะทุกคน เอามันอยู่ไหนวะ เอา อ๋อนั่นไง เจาะเกาะนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าต้นหลังเกมเราสู้เขาไม่ได้เราก็จะเป็นตอบโต้แทงนะครับ แล้วก็ถ้าเราแบบ ตึงสักหน่อยเราก็ จะเป็นสมุดเขียวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะมาลองว่า จะโหดหรือเปล่านะ อันดับแรกเราก็จะฟาร์มก่อนนะทุกคน ดูดิ คิดว่าผมน่าจะเยอะอยู่นะ เพราะว่ามาหลอดปาดโคตรแรงอะ ปาดทีก็มีร่วงนะทุกคน ตอนนี้ก็ขอฟาร์มไปก่อน เอา เอาตายแล้ว เพื่อนไปแล้วครับ โอ้โห เกินไป เกินไปไหม เกินไปไหม มาดิครับ มาหลอด มาดิครับ ดูดี ดูดี มันลอยได้อะโอ้โห เปิดเกมเขาก็แบบบุกคาป้อมเลยอะทุกคน ถือว่าแบบเขาแบบ น่าจะรีบจบนะทุกคน เกินไป ขอฟาร์มเอา ulti ก่อนละกัน มาดิครับ รออะไรอะ มาตอนนี้เราก็ได้ ulti แล้ว เราก็ บินไปเลยครับ นี่ อะไรครับ โอ้โห ตายแล้วเหรอ มาเราก็จะกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะทุกคน หรือว่าไม่ฟาร์ม โอ้โห ดูดิ ไอตัวนี้ทำไม ulti มันแรงจังวะทุกคน มาดิครับ มาดิ ดูดิ ulti แบบโคตรแรงอ่ะทุกคน มาดิครับ ขอฟาร์มก่อนละกัน โอ้โห ทีมเขาโคตรตึงอ่ะ ทีมผมก็ตึงอยู่นะ แต่ไม่น่าจะสู้ได้นะ นั่นไง ตายอีกแล้วอ่ะทุกคน ดูดิ อะไรครับ มาหลอด โอ้โห เกินไปไหม มาหลอดไม่ตายด้วยนะ เกินไป ดูดิ ดูสกอร์เขาห้าสองแล้วอ่ะทุกคน มา รอบนี้ขอแก้มือหน่อยนะ อะไรเพื่อนว่าอะไร โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย พันนะ ดูดิ ผมเพิ่งได้รองเท้าอ่ะ ดูดิ เขาเอามังกรแล้วอ่ะ มาดิครับ มาดิครับ ขอลุมเลยละกัน มาดิครับ บินไปเลย โอ้โห ทีมเราก็แบบ น่าจะสูสีกันนะ เพราะตอนนี้สกอร์ก็เริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะ ก็ขอเก็บมาหลอดก่อนละกัน ผมจะเสียสละชีวิตนะ ใช่ เสียสละเลยแหละ ดู ดูเขาปาดดิครับ นั่นไง ต้องตายนะมาหลอด เออ สับเละเลยนะทุกคน ดูดิของผมกับของฝั่งเขาแบบ โคตรแตกต่างกันนะทุกคน มาดิ ไอตัวยิงระเบิดไกลๆเนี่ย โอ้โห แบบ มันยิงไกลด้วยไง แล้วผมตีใกล้แล้วผมเข้าไปตีไม่ได้นะ นอกจากจะมี ตัวที่เข้าไปก่อน เข้าไปแทงก่อนนะทุกคน ก็ขอฟาร์มมังกรก่อนละกัน ไม่ไหวว่ะทุกคน มันน้อยเกินนะ มาดิ โอ้โห ตึงเกินไหม ตึงเกินไหม นี่ โอ้โห อะไรครับเพื่อน เพื่อนจะมาอะไรครับ คิดว่าจะลัดผมได้หรอ โอ้โห มาดิครับ เก็บหมดดิครับ ผมไปฟาร์มป่าฝั่งเขาก่อนนะ ดูดิ เอาไง เอาไง ผมต้องได้แหละ โอ้โห เมได้ด้วยนะ โอ้โห ขอตีป้อมก่อนละกัน อะไรครับ มาหลอดอะไรครับ อะไรครับ ขอปาดหน่อยนะ ฮายาเตะเกือบตายอ่ะทุกคน นี่ตีป้อมเลยละกัน ขอฟาร์มก่อนละกัน ดูดิ โอ้โห ตึงเกิน โอ้โห ป่าก็เกิดช้าเกิน ไป ขอฟาร์มแบบ เอาอันติแบบเยอะๆก่อนนะ ตอนนี้เพื่อนเราก็น่าจะอยู่ในป้อมนะ เราก็ เอาทำไมตีไม่ติดครับเนี่ย เออ อย่างนี้สิ ขอมังกรเลยละกัน ตึงเกิน นี่ครับ ตีแล้วครับ นี่เราได้มังกรแล้ว เราคิดว่าเราน่าจะสู้ไหวแล้วนะ ตอนนี้สกอร์จากเขานำนะ ตอนนี้เราก็นำแล้วนะ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะทุกคน โอ้โห ขอกลับไปเพิ่มเลือดก่อนละกัน สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนเราก็หายไปหนึ่งคนแล้วนะ เราจะสู้เขาไหวหรือเปล่า มาดิครับ มาหลอดมาดิครับ โอ้โห ปั่นไปผิดทางนะทุกคน มาดิครับ มาหลอดนี่ เจอลาวาไปตายเรียบดิครับ ตายหมดดิครับ นี่ครับ เอาไง ไอตัวยิงระเบิดนี่เอ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้โห จะโยนอะไรมาครับเนี่ย โอ้โห ผมก็แบบเร็วเกินอ่ะเนาะ เดี๋ยวเจอชุดเดียวหายเลย ย้ายได้สมุดเขียวนะ เพิ่มพลังเวทตั้งสี่ร้อยนะ ไอ ขอฟาร์มเอาของก่อนละกัน อะไรไฮยาเตะจะมาลาดอะไรครับเนี่ย ก็จะให้ฮายาเตะเอามังกรเลยนะ โอ้โห ไม่ทัน ที่แรกว่าจะลาดฮายาเตะฮะ ไม่ทันเลยนะทุกคน มาดิ นี่ โคตรตึงทันแล้วนะทุกคน ขอเคลียร์คลิปก่อน โอ้สับแล้วเราออกก่อนดีกว่านะทุกคน มาดิครับ เฮ้ย เขาแข่งแล้วนะทุกคน ไปปั่นคาป้อมเลยนะ เออ ให้มันได้อย่างงี้สิวะ ทีม คิดว่าน่าจะชนะแล้วแหละ ตีสิครับ รีบตีป้อมดีครับ โอ้โห ตึงเกิน ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Pcn TV ด้วยนะครับ